แต่ว่าร้านอาหารไทยก็จริงแต่ว่าเราอยู่แดนกิมจิ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมีกิมจิให้ลูกค้าด้วยอันนี้เป็นกิมจิหัวไชเท้านะคะ เป็นรสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็พาเข้าครัวเนาะ อยู่ร้านอาหารไทยค่ะเนื่องแต่ว่าร้านอาหารไทยก็จริงแต่ว่าเราอยู่แดนกิมจิ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมีกิมจิให้ลูกค้าด้วยอันนี้เป็นกิมจิหัวไชเท้านะคะ เป็นรสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆนะ เพราะที่นี่เรารับบริการส่งด้วยนะคะ เพราะงั้นเราก็เลยต้องแพ็ค หัวไชเท้าเนี่ยใส่กล่องไว้ นะ เวลายุ่งๆโอ้โหแค่นี้ไม่พอแป๊บเดียววันนี้ยุ่งทั้งวันเลยอะนะมีเวลาช่วงหลังกินข้าวนะแล้วก็แต่จริงๆแล้วเป็นช่วงเบรกนะบ่าย 3ถึง5 โมงเย็น แต่ช่วงเบรกนั้นคือเราไม่มีเวลาเตรียมของเราก็เลยใช้โอกาส นี้มาแพ็คลงกล่องนั่งเขาเรียกว่าดูหนังฟังเพลงไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่เพราะเราที่นี่เราขายไก่ทอดด้วย นะเป็นน้ำจิ้มไก่เราก็เลยต้องมานั่งแพ็คใส่กล่องให้ลูกค้า นะอันนี้สำหรับผู้มีอุปการะคุณนะ เพราะว่าอยู่แดนกิมจิ ก็เลยต้องมีกิมจิให้ลูกค้าด้วยต่อให้เป็นอาหารไทยอะ เดิมทีจะทำเองนะแต่ทางร้านนี่เขาบอกว่าสะดวกหน่อยก็คือเป็นกิมจิดองเขาเรียกว่าสำเร็จรูปเลย ปกติเราจะต้องดองกะหล่ำปีใส่กับหัวไชเท้าเนาะทีนี้เขาเรียกว่าช่วงนี้คือ เขาเรียกว่ารับส่งบริการได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาเตรียมของเรามีเวลาเราน้อยนะคะ แล้วก็บุคลากรแล้วก็เขาเรียกว่าร้านหนึ่งมีแค่2 คนเองนะก็เลยใช้ความประหยัดเอา นะก็คือสั่งจากโรงงานเลยค่ะเป็นหัวไชเท้าดองนะคะ อร่อยค่ะ ลูกค้าชอบ นะอันนี้ก็คืออยู่แดนกิมจินะถึงว่าจะเป็นร้านอาหารไทยเนาะเราก็ต้องมีให้เขา เป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นกิมจิผักกาดขาวเป็นกิมจิหัวไชเท้านะคะ โอเคค่ะนะนี่คือเป็นการเตรียมของของเราค่ะ เพื่อที่จะบริการลูกค้านะคะ เพราะเราขายอาหารไทยก็จริงแต่ว่ามันอยู่แดนกิมจิเพราะงั้นเราก็เลยต้องมีกิมจิให้ลูกค้า โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ